เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายสมชัย บูรณะ นายอำเภอเมืองยโสธร ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองยโสธร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประชุมไกล่เกลี่ยข้อพิพาท กรณีเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จำนวนมาก ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวน เป็นมลพิษทางอากาศ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ผลปรากฏว่า ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองยโสธร ได้สรุปและให้คำแนะนำแก่ทั้งสองฝ่าย หันหน้าพูดคุยกัน เพื่อจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข มีความรักใคร่สามัคคีกัน โดยให้ทั้งสองฝ่ายพิจารณาดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายผู้ร้อง ขอให้ฝ่ายผู้ถูกร้องย้ายพื้นที่เลี้ยงไก่ หรือโรงเรือนเลี้ยงไก่ ให้ห่างจากบ้านพักอาศัยของผู้ร้อง ห่างออกไปอีก สองร้อยถึงสามร้อย เมตร แต่ยังอยู่ในพื้นที่ดินแปลงเดิม สอง ฝ่ายผู้ถูกร้อง ขอขยายระยะเวลาเพื่อย้ายพื้นที่เลี้ยงไก่ หรือโรงเรือนเลี้ยงไก่ เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีงบประมาณเพียงพอ สาม หากคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ ให้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป